เมอร์เซเดส-เบนซ์ประเทศไทย ประเดิมเปิดยนตรกรรมรุ่นแรกของปี 2024 กับ The New GLA ลุยตลาด SUV ระดับ Luxury ด้วยการปรับโฉมรุ่น GLA 200 AMG Dynamic ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ตกแต่งแบบ AMG Line Package ยกระดับเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย รวมถึงรูปแบบขับขี่ ทั้งแบบ On-Road และ Off-Road อย่างลงตัว หลังคา panoramic sunroof เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android และระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียใหม่ล่าสุดแบบ MBUX 7 ที่มีระบบ AI ช่วยประเมินพฤติกรรมการใช้งานของผู้ขับขี่อย่างอัจฉริยะ พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอีกหลายรายการที่ถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ขุมพลังจากเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบแถวเรียง ขนาด 1,332 ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ พละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 จังหวะ ด้วยราคาจำหน่ายที่ 2,580,000 บาท